Welcome to Feedpod.
มาแนะนำวงไอดอลที่น่าสนใจ
พร้อมป้ายยาให้คุณได้หวิดกัน
ไปกับผมนัท ณกมลมานะดี
และผมแฟรงค์ ณัฐดนัย วงศ์ปัญญา
และนี่คือรายการแตกลายไอดอล
ไลน์ไอดอล 2023
2023
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการแตกไลน์ไอดอล 2023 นะ แต่ว่าวันนี้เรามาแนะนำพิธีกรใหม่กันก่อนนะฮะ โดยผมไม่ได้เป็นพิธีกรแล้ว ผมเป็นโปรดิวเซอร์นะฮะ ก้องชวัฒน์คนเดิมนะฮะ ขอเชิญนะฮะ คุณแฟรงค์ ณัฐดนัย แล้วก็คุณนัท ณัฐกมลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อแฟรงค์ครับผม พิธีกรหน้าใหม่ครับผม
อืม
ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับตอนนี้ ก็เป็นทหารอยู่ก็อาจจะแบบ
เออ
มีจังหวะไปงานนู้นงานนั้นงานนี้ไม่ค่อยตรงสักเท่าไหร่ถ้าหากว่าแบบวันไหนลาอย่างเงี้ยก็จะไปตามงานไอดอล ตลอดอยู่แล้วครับ
อืม
สวัสดีครับผมนัท ณกมลนะครับผมก็จริงก็น่าจะ มาป้วนเปี้ยนของ Feedpod ก็แบบนานๆทีอ่ะเพราะว่านานๆทีก็โอ้โหก็คุยกับข้าวก็น่าจะนานแล้วล่ะ2 ปี2-3 ปีแล้วล่ะจริง
เออ
อันนี้ก็แบบมาเป็นพิธีกรของแต่ละไอดอลเต็มตัวแล้วก็ ตอนนี้ฝากตัวด้วยนะครับ
ก็เคยเห็นนัทกมลแล้วล่ะ ในแตกไลน์ไอดอลไลฟ์ตอน Jewel Girl
ใช่ จิวโกเคยมารอบหนึ่ง
คำถามแรกนะครับ ติดตามไอดอลตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ อ่ะแฟรงก์ก่อนละกัน
ถ้าหากว่าตามไอดอลตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ BNK48 เลยครับ
อืม
ยุคซิงเกิลแรกที่ยังโรดโชว์ที่เดอะมอลล์เริ่มต้นจริงๆก็คือที่เดอะมอลล์งามวงศ์วานก็ถ้านับระยะเวลาตอนนี้ก็ใกล้ๆจะ6 ปีแล้ว
แสดงว่าตามตั้งแต่ซิงคุกกี้หรือว่าไอจากาตา
ไอตากาต้าเลย
โอ้โห นานๆจะเห็นคนติดตามตั้งแต่ไอจากาตาจริง แล้วนัทกมลล่ะ
จริงก็น่าจะช่วงไล่ๆเรียกกับของพี่แฟรงค์แหละช่วงไล่เรียกกันประมาณซิงหนึ่งนี่แหละซิงหนึ่งมันก็เราดูแบบดูผ่านดูแบบผ่านสื่อเฟซอะไรเนี่ยเพราะว่าเพื่อนมันก็มีแบบคนตามแบบ ไอดอลญี่ปุ่นอะไรนี้เนาะก็แชร์มาว่ามีวงน้องเนี่ยมาตั้งอยู่ที่ไทยแล้วในเนี่ยก็เห็น มันก็แบบแปลกใหม่นะเพราะแบบ พูดถึงนิยามของไอดอลในยุคนั้นอ่ะ 5-6 ปีอ่ะแทบจะไม่ได้เห็นเลยแหละแทบจะไม่ได้เห็นแต่เห็นน้อยแบบ เป็นแบบเกิร์ลกรุ๊ปอะไรเนี่ยเป็นพวกเกิร์ลกรุ๊ป T-pop อะไรอย่างนี้ไงอะไรอย่างนี้
ถามเกี่ยวกับวงหน่อยละกัน ชอบวงไหนเป็นพิเศษ เริ่มที่นัทกมล
ถ้ายุคนั้นอ่ะมันก็จะมีวงเดียวคือ BNK แต่ประมาณ 2-3-4 ปีนี่แหละประมาณนั้นก็เริ่มตามแบบมีหลายวงแบบตาม
อืม
CM Cafe อะไรมั่งตาม BNK อะไรตามแบบวงอื่นมั่งอะไรเนี้ย ก็ยังตามก็ยังเป็น BNK เป็นหลักอยู่เหมือนเดิมอ่ะ
อ่ะแฟรงค์อ่ะ
ก็ถ้าอยู่ใกล้ๆก็เหมือนกันนะครับผมแต่พอช่วงยุคหลังนี่วงผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลย
พูดแบบพูดเยอะมากก็จริง
ผุดมาแบบเหมือนดอกไม้ไฟอะ
ใช่อ่ะปุ๊บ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 นี่
จริง
ก็ถ้าถามว่าวงไหนที่ชอบที่สุดถ้าตอนเนี้ยอันเนี้ยตรงข้ามกับนัท
อืม
ไม่ใช่ BNK แต่จะเป็นวง Happy Tail
ทำไมถึงชอบวงเนี้ย
ด้วยความที่ว่าหลังจากผ่านช่วงยุค BNK มาประมาณหนึ่งแล้วรู้สึกว่าอยากตามวงจิกะไอดอลตามมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันมีอยู่ช่วงหนึ่งรู้สึกว่าเอ้ยวงนี้น่าสนใจก็เลยแบบว่ายกให้เป็นอันดับหนึ่งไปเลยรู้สึกว่าไม่ผิดหวังจริงๆที่ยกให้วงนี้เป็นวงอันดับหนึ่งในใจเพราะว่ามันมีเรื่องราวต่างๆมากมายที่ผ่านมากับวงนี้เยอะมากๆ
อ่ะแล้วม่วงล่ะทำไมถึงชอบCM ใช่ไหม CM Cafe
ใช่ใช่ CM
ทำไมถึงชอบวงนี้
นี่มันดูแบบมันแปลกใหม่แบบคือวงแบบที่ประเทศเราตั้งเองใช่ไหมเราตั้งเองนี้แล้วแบบเฮ้ยของไทยเราก็ลองดูแบบลองเปิดใจแบบลองดูแบบวงอื่นบ้างอะไรนี้นะแบบแล้วก็มีแบบเซเว่นมีอะไรอย่างนี้ไหมเอาลองมาดูแบบมันก็แบบ เอกลักษณ์ member แต่ละคนก็สวยๆอะไรอย่างนี้แบบมีแบบเรื่องการร้องการเต้นเล่นดนตรีอะไรอย่างนี้ประมาณนี้
ของสะสมมีไหมมีไหมทั้งสองคน
ถ้าของสะสมอันนี้ก็มีอยู่บ้าง ถ้า Happy Tail จะมีตัวโปสเตอร์ครบรอบ3ปีอยู่ แล้วก็มีของวง
โอ้
Mayday ที่เป็นงานออฟไทยงานแรกและงานเดียว มี photo set ของวง Happy Tail มีถ้าเมื่อก่อนจะเคยมีของ BNK ที่เป็นแผ่นซีดีด้วย แต่ยุคนี้คือ
ครับ
อืม
ไม่มีแล้ว
ก็มีถามว่ามีเยอะไหม ค่อนข้างเยอะซีดีอ่ะมีเยอะอยู่แล้วซีดีไอ้ พวกมีไอ้แบบ music card อะไรอย่างงี้ก็มีเยอะอยู่แล้วการ์ดเกมก็มี
อืม
ของที่แบบพวกไอ้สมใจ X กับ BNK ก็มี J8 ก็มี
อ่า
photobook มีแต่แบบไม่ได้หลากหลายอะไรขนาดนั้นแต่ของถามว่า
อืม
photo set มีเยอะไหม
เยอะ
เยอะเลยแหละเพราะว่าตอนสั่งแบบตอนนั้นสั่งแบบสั่งไม่ได้แบบอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรใช่ไหมเราสั่ง
สั่ง
อันนี้
สั่งเกิน 10ไหม
มี เกินเป็นช้างศึก10เลือกตั้งครั้งแรกเลือกตั้งครั้งแรกเกินเป็น10พอหลังๆแบบตามวงอื่นแบบก็จะสั่ง photo set น้อยลง77สั่งไป8ก็แบบเปิดมาก็ได้คอมเชอร์แล้วก็แบบมีอะไรต่างก็นั่นแหละแต่ซีดีสั่งเกินอย่างน้อยประมาณ10กว่า
อืม
เล่มเพราะจำถ้าใคร add ผมไปเป็นเพื่อนอ่ะจะเห็นหน้าเฟซเคยประมาณ 2-3 วันแหละเคยแชร์อยู่ว่าแบกกล่องพัสดุอ่ะจากไปรษณีย์อ่ะเพราะนั้นเลิกเรียนมาแล้วรู้ว่าของมาอยู่แถวนั้นก็บอกพี่ไม่ต้องไปส่งของไม่ต้องส่งของที่บ้านเดี๋ยวหิ้วกลับไปเองนั่นแหละก็ไปมันห่างจากโรงเรียนไม่ไกลมากประมาณโลกว่าๆจำได้ว่าเป็นเซตของ77มีซีดีมีหนังสือมีอะไรใช่ไหมก็แบกมากลับมาก็โอเคเรามาเปิดดูก็โอเค
อืม ครับ
ไม่ได้เกลืออะไรมากก็ถือว่าเป็นโอเคระดับหนึ่งนะฮะ
แน่นอนตามสไตล์ของรายการแตกไลน์ไอดอลมันจะต้องมีช่วงนี้ฮะช่วงป้ายยา ป้ายยา member คนละคนครับ
เอ้ยเราต้องให้รุ่นพี่ก่อนให้พี่แฟรงก์ก่อนแต่วันเนี้ย
แฟรงก์ก่อนได้
ผมไงผมก็โยนให้พี่แฟรงค์
อ่า
ตามเขาตามหลายวงมากกว่าผมไงผมตามไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยเยอะ
แฟรงค์อยากป้ายยาใคร
คนนี้ครับ JJCGM48 ครับ
ตายแล้วรสนิยมดี
taste ดีเขาเรียกว่าเป็นคน taste ดีครับเรื่องเพราะว่าอันเนี้ยส่วนตัวอีกอย่างหนึ่งคือ ชอบเกี่ยวกับพวกการทำอาหารด้วย
ใช่เพราะว่าเคยไปออกอยู่มาเรียบจูเนียร์
แล้ว เนี่ยก็เคยไป ร่วมกิจกรรมงานวันเกิดมาแล้วที่เชียงใหม่ด้วยก็เลยรู้สึกว่ามันมีความประทับใจได้ไปร่วมกิจกรรมครั้งนั้นแล้วรู้สึกว่าแบบโอ้เนี่ยแหละคือหนึ่งคนที่อยากแนะนำเลยแล้วก็คนนี้ค่อนข้างจะทำอาหารได้ดีด้วยชอบคนที่รักในการทำอาหารแนะนำคนนี้เลยครับ
ม่วงเอ้ยคุณนัท
เราติดจากฝั่งนู้นนะเราติดชื่อจากฝั่งนู้นนะ
ขอโทษ
นี่
นัทกมล
เอาจริงนะถามว่าชอบมีคนหนึ่งที่ชอบแต่เขาตอนนี้เขาเหมือนเขาแก่ไปแล้วไข่มุก CGM ไม่ CGM ไข่มุกซีเอ็มคาเฟ่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
มันมีสองคนไข่มุก
เดี๋ยวนะไข่มุกไปอยู่ CGM ตอนไหนอะเนี่ย
นั่นแหละดิไม่มันซีกับซี
ซีเหมือนกันซีเหมือนกัน
ซีกับเอ็มซีกับเอ็มเหมือนกัน
ซีกับเอเหมือนกัน
เออ
เพราะเราเห็นแบบก่อนอยู่วงไอดอลแล้วแบบเป็นสายแบบเป็นการแสดงอ่ะเราจะเห็นกันแบบเล่นละครหรือเล่นแบบตัวโฆษณาอะไรต่างๆก็พอเข้าวงการเอ๊ะทำไมหน้าคุ้นๆพอมาอ๋อ เคยอยู่วงการแบบนักแสดงอะไรอย่างนี้ก็ก็ตามเนี่ยแต่ถามว่าหลายคนมีหลายคนไหม ก็ตามหลายคนอ่ะมี ไข่มุกชรัญญา ไข่มุกชรัญญา
ตอนนี้เป็น Pop Up ตอนนี้อยู่วง Pop Up
ใช่ป๊อปอัพอยู่ป๊อปอัพถามว่ามีวงอื่นไหมวงอื่นก็มีนะแต่แบบเป็นบางคนแบบอยู่สายอื่นไง ก็มี บิวตี้ซูโมะแบบสายล็อกๆอะไรนิดนึงเนาะก็มีหลายคนอ่ะแต่ไปหลายคนจริงๆ
คำถามสุดท้ายครับ อยากจะบอกอะไรกับคนที่เพิ่งมาตามวงไอดอล
ถามว่าตามเหรอมันก็แบบมันมีอะไรหลากหลายนะมันหลากหลายแบบหลายอย่างอ่ะแนวต่างแบบมันมีแบบไอดอลหลายอย่างไงในแบบหลายหลายท้ายของมันของเขาท้ายแบบแนวล็อกแนวแบบแนวซับบอยมีอะไรต่างๆก็มีหลายหลายอย่างอ่ะลองแบบลองเปิดใจลองหาอะไรดูถ้าคุณติดแบบติดของไทยแล้วคุณลองไปของญี่ปุ่นหรือของอะไรต่างชาติอะไรเนี่ยคุณน่าจะขั้นสุดกว่านั้นอีก
สำหรับผมครับก็ไม่มีอะไรเลยครับไปตามใจตัวเองเลยครับ เราชอบอันไหนไปทางนั้นเลยครับ
ไปตามใจตัวเองเลย ชอบคนไหน support เขาให้เต็มที่ ก่อนที่ผมจะโยนหน้าที่ให้กับคุณ ขอเชิญรุ่นพี่ของผมหน่อยละกัน ยุคนั้นนี่คือถ้าไม่มีเขาคนนี้ก็จะไม่มีผมที่เป็นแตกไลน์ไอดอลในซีซั่น1ซีซั่น2เขาพร้อมส่งมอบหน้าที่ต่อแล้วตั้งในปฐมโรจนวงศ์ครับ
โอ้โห มาปะไกล
ขออนุญาตนิดหนึ่ง วัยรุ่นปลดหลังเอาล่ะ รุ่นนี้รุ่น 2023 ก็ต้องใช้คำว่าเดินทางกันมาไกลกว่าที่คาดพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยในซีซั่นนี้อย่างที่หลายคนทราบกันไปแล้วว่าเราจะใช้ระบบแบบที่เราคนดูทุกคนผู้ดูผู้ฟังทุกท่านคุ้นเคยนะฮะนั่นก็คือการเอาป้ายยาป้ายข้อมูลนู่นนี่นั่นนั่นว่ากันไปพี่เชื่อว่าเคมีของสองคนเนี้ยพี่เชื่อว่ายังไงมันน่าจะเข้าขากันได้ประมาณนึงแหละเพียงแต่ว่ามันต้องใช้เวลาการขัดเกลาอีกสักนิดหนึ่งก็ต้องบอกอย่างนี้ด้วยว่าเท่าที่พี่ไป
อืม
survey มาจากวงข้างนอกมาก็มีหลายวงที่รอความหวังในการเล่าของพวกเราสองคนอยู่ฝากหน่อยแล้วกันเนาะ
นะครับผม
เพราะ member เองก็ฟังพอดแคสต์ของเราเหมือนกัน
ครับ
อืม
ไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงแต่ยังไงก็รันวงการให้เต็มที่และขอให้สนุกกับเส้นทางตรงนี้ขอให้โชคดี
ขอให้สนุกกับการตามไอดอลเนาะแล้วก็อยากให้มีความสุขจริงๆในการทำรายการนี้ขอเชิญพุกอภิวัฒน์ช่วยแสงมาคนนี้ก็อยู่มาตั้งแต่ซีซั่น1อ่ะ
อ้าว
โอ้โหแป๊บนึงนะหน้าด้านตัวเองมากเลยเมื่อกี้ตะโกนเดี๋ยวแต่ไกลพูดด้วยพูดด้วยพูดด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่กันมาตั้งแต่
ก็ในฐานะที่ผมอยู่มาตั้งแต่ต้นจริงๆแล้วก็เป็นหัวหอกในการชวนทุกท่านมาทำพอดแคสต์นี้ตั้งแต่ปี 2563 นะจนตอนนี้ 2566 ผ่านมา 3 ปีแล้วก็รู้สึกว่าหลายสิ่งหลายอย่างโดยเฉพาะวงการไอดอลเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วก็อย่างที่พี่ออยบอกนะครับว่า member เขาก็ฟังรายการเราเหมือนกันและเขาก็ต่างคิดถึงรูปแบบนี้นะก็คือการนำเสนอเรื่องราววงไอดอลต่างๆแล้วก็หวังว่าพวกคุณจะนำเสนอมันได้ถึงใจนะครับสิ่งที่อยากจะฝากนะครับทั้งสองคนว่าไม่มีอะไรต้องห่วงครับเป็นตัวเองสนุกสนานสมวัยตามวงไอดอลให้สนุกนะครับอย่าไปกลัวกลัวไม่มีแดกดีกว่านะครับอย่างเดียว
จริง ใช่
ใช่
อ่าใช่ครับ
รอติดต่อโฆษณาอยู่เนี่ย
เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริง
ครับแต่อุปสรรครายทางอะไรที่มันจะเกี่ยวกับวงแต่ละวงหรือว่าวงการไอดอลทั้งหมดเนี่ยอย่าไปกลัวครับเราตามของเราก็พอเราสนุกกับของเราก็พอนะครับแล้วก็เรื่องราวของรายการแตกไลน์ไอดอลก็ขอฝากไว้ด้วยนะฮะนี่ก็รุ่นใหม่นะครับรุ่นใหม่โลกใหม่ถอดด้ามเลยทั้งคู่ก็ไม่เคยผ่านงานพอดแคสต์มาก่อนอาจจะมีพี่แฟรงค์ที่มีแต้มต่อนิดหน่อยจากการไปร่วมไอเป็นแฟนกันเมะเนาะแต่นั่นก็แขกรับเชิญไงพอนี้เป็นพิธีกรเขาก็เลยเหมือนจะได้เปรียบหน่อยนึงมั้งนะเพราะฉะนั้นขอฝากนะครับทั้งคู่ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังผมเชื่อว่าในวงการนี้จะต้องพูดถึงนัทแฟรงค์แตกไลน์ไอดอลอีกคู่หนึ่งแน่นอนนะครับขอให้โชคดีครับ
พูดหนึ่งแน่นอนขอให้โชคดี
ครับผมผมครับผมผมครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะ แตกไลน์ไอดอล2023 เจอกันทุกวันพฤหัสเจอกันได้ใหม่ครั้งหน้าครับแตกไลน์ไอดอลดีๆไปด้วยกันดีๆไปทุกวันดีๆไปทุกวงเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณที่เข้ามารับฟังรายการของเราจนจบ อย่าลืมเข้ามาติดตามและติชมได้ใน Facebook Fanpage Twitter Instagram YouTube ของ Feedpod และเว็บไซต์ feedpod.net ติดต่องานและลงโฆษณาได้ทาง feedpod2019@gmail.com Feedpod Feed Happiness in your life with our podcast.